จากที่เราทำบุพกิจ ในการ เริ่มทำสมาธิแล้ว ลำดับต่อจากนี้ไปก็ให้นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่นอย่าให้ฟั่นเฟือนพนมมือไหว้แล้วระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ในใจว่า พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า แล้วกล่าวซ้ำอีกว่าพุทโธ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 ธัมโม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 สังโฆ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  แล้วปล่อยมือลงข้างหน้า บริกรรมภาวนาแต่คำเดียวว่าพุทโธพุทโธพุทโธสามหน ต่อจากนั้นให้นึกถึงลมหายใจเข้าออกคือ ให้นับเป็นคู่ๆดังนี้ พุทลมเข้าโทลมออกจากนี้ต่อไปจนถึงสิบครั้ง แล้วให้ตั้งต้นใหม่อีกดังนี้ หนึ่งลมเข้าพุทโธหนหนึ่งสองลมออกพุทโธหนหนึ่ง ภาวนาอย่างนี้ ต่อไปจนถึงเจ็ดหนแล้วให้ตั้งต้นใหม่อีกดังนี้คือ ลมเข้าลมออกให้ภาวนาพุทโธหนหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปจนถึงห้าหนแล้วตั้งต้นใหม่อีกดังนี้คือ ลมเข้าลมออกหนหนึ่งให้ภาวนาพุทโธ พุทโธพุทโธสามคำ ทำอย่างนี้ต่อไปจนครบสามวาระของลมเข้าและลมออกต่อจากนั้นให้บริกรรมแต่ พุทโธคำเดียวไม่ต้องนับลมอีกต่อไป วิธีการกำหนดรู้ลม ปล่อยลมตามสบายทำใจให้นิ่งๆไว้ที่ลมหายใจเข้าออกที่มี ในช่องจมูกเมื่อลมออกอย่าส่งจิตออกตามลมเมื่อลมเข้าอย่าส่งจิตเข้าตามลม ทำความรู้สึกอย่างกว้างขวางเบิกบานแต่อย่าสะกดจิตให้มากเกินไป ทำให้ทำใจให้สบายสบายเหมือนเราหายใจออกไปในอากาศโปร่งฉะนั้น ทำจิตให้นิ่งอยู่เหมือนเสาที่ปักไว้ริมทะเลน้ำทะเลขึ้นเสาก็ไม่ขึ้นตามน้ำทะเลลงเสาก็ไม่ลงตาม ต่อจากนั้นก็หยุดคำภาวนา เมื่อทำจิตนิ่งสงบได้ในขั้นนี้แล้วให้หยุด คำภาวนาพุทโธนั้นเสีย กำหนดความรู้สึกไว้เฉพาะลมหายใจแล้วค่อยขยับจิตเลื่อนเข้าไปตามกองลม คือกองลมที่สำคัญสำคัญอันจะทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆเช่น ทิพยจักษุตาทิพย์ทิพโสตะหูทิพย์เจโตปริยญาณรู้ใจคนอื่นปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณรู้จักความเกิดตายแห่งสัตว์ต่างๆนานาธาตุวิชาวิชาความรู้เรื่องของธาตุต่างๆที่เกี่ยวเนื่องถึงอัตภาพร่างกายอันจะเป็นประโยชน์แก่ร่างกาย